เวลา 7:19 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูป พระราชอุทิศถวายแด่ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช กับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ทรงเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโอรสและพระธิดา 8 พระองค์ รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เสด็จสวรรคต ณ พระตำหนักใหญ่วังสระปทุม เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2498 พระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป โดยตลอดพระชนชีพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาประเทศและประชาชนทางด้านการสาธารณสุขการศึกษาทั่วไปการศึกษาของสตรีทรงริเริ่มกิจการทอผ้าการประกันภัยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรมเนื่องในโอกาสวันครบ 150 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ 10 กันยายน 2555 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงชวลี อมาตยกุล รองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการจัดหาเงินรายได้จากการจำหน่ายข้าวแช่และผลิตภัณฑ์ต่างๆของวังสระปทุมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า